สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Unravel part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมก็คือ part ที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็ผมคิดว่า part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้ว นะครับ นะเออก็เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค อุ้ยเดี๋ยวเดินเดินไปไหนอะ ภาพเมื่อกี้คือมีคนเดินไปไหนสักที่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยมีหิมะ หิมะหิมะ ทำไมมีหิมะ โอ้โหตกหนักมากครับ รอบนี้ ว้าว พายุหิมะเฮ้ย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  โอ้ my god เอาไปต่อได้เหรอ เฮ้ยอ๋อโอเค เอ้ย ยังไง เอา อ๋อมาเอาไปด้วยได้อ๋อ โอเคมันหนาวมันหนาว มันหนาวครับมันหนาวเราต้องพึ่งพาไฟเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องหยุด ต้องต้องหยุดไหมเวลาแบบ น่าต้องหยุดนะครับเวลาแบบพายุหิมะหิหิมะมันมานะครับพายุพายุหิมะ เฮ้ยเอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะลบลบลบ เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อ๋ออ๋อเกาะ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  อ๋อ ต้องเกาะไว้ตลอดครับ ตลอดทางเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเกาะเกาะไว้ตลอดทางเลย อย่าปล่อยอย่าปล่อย โอเค เฮ้ยถึงบ้านถึงบ้าน เอ้ยเอ้ยเกาะไว้เกาะเกาะไว้เอ้ยจะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว อืม เหมือนจะเป็นบ้านอ๋อไม่ใช่เหรอเอานึกว่าประตูบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเหมือนเราอยู่ที่สุสาน เฮ้ยทำไมถึงมาอยู่ที่สุสานแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย พายุอีกแล้ว ลมมันพัดมาอีกแล้ว ไม่กอด ดึงขึ้นมาเราก็ไปกันต่อเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค เอาเลยเฮ้ยมันมาลมหนาวมา ลมหนาวมาครับลมหนาวมา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เกาะไว้แน่นๆโอเคไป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  เฮ้ย แล้วยังไงเนี่ย โอ้ my god เราไปต่อไม่ได้ เฮ้ยอะ เอาตายครับหนาวตาย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอย่าบอกนะมาอีกอะ มาอีกไหมเนี่ยลมแรงๆเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วลมแรง ลมแรงมาอีกแล้ว อือหือเกาะไว้แน่นๆโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหนาวจะหนาวตายเดี๋ยวจะหนาวตาย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนลมมันจะมาอีกแล้วอะทุกคน เฮ้ยลมมาอีกแล้ว มาไหมเนี่ยเฮ้ยมามามาจริงๆด้วย ย่า ย่า จะมีแรงอยู่ โอเคเฮ้ยเร็วๆก็ไปเร็วก็ไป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  เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราต้องเกาะเกาะเกาะเออ ไปไปต่อไปต่อ โอเคอุ้ยลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไม่ แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ มัดเอาไว้ เอาทำไมต้องมัดเอาไว้ นี่ผมไม่รู้นะว่าต้องอะไรนะต้องดึง อ่าดึงมาครับ เฮ้ยลมมาอีกแล้ว มาไหมลม มาแน่มาแน่มาแน่มันมาแน่รอก่อนรอก่อนช้าก่อนลมมาแล้วอือหือ อืมอืมต้องออกแรงต้องออกแรง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ลมมาอีกแล้วอ่ะ ขึ้นขึ้นไปได้ไหมเนี่ยอ่าขึ้นไปได้โอเค สุดยอด โอ้ อ่าอุ้ยเราต้องขึ้นไปเอาเนี่ย มันจะเป็นอ่ะ อ๋อ no ตาย ให้ตายเถอะ บ้าเอ้ยโอ้โหด่านนี้คือแบบ ท้าทายสุดๆเออ เฮ้ยลงมาอีกแล้ว เกาะ ดึงไป โอเค อุ้ยมาอีกแล้วว่ะ โอ้โห คือลมมันมาอย่างนี้ตลอดเลย ชึบโอเคเดี๋ยวเราดึง ดึงก่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ดึงดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ ลมมาอีกแล้ว ต้องดึงเอาไว้ ดึงขอนเออดึงขอนไม้เอาไว้เออ เฮ้ย ไป ขึ้นไปกัน ขึ้นไปโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่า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  โอเคอึ๊บ โอเค ไปไปต่อไปต่อไปต่อ โอเค มาเอาได้กันเร็วรีบเอาได้เออ หนาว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  ต้องต้องอยู่ต้องอยู่กับไฟ โอ้ my god มาอีกแล้วมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว ไม่นะ อ้า อ้า my god ต้องออกแรงครับต้องออกแรง my god ดึงดึงขึ้นมา เฮ้ยนี่อะไรอะมัดเลยไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน no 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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ ยังอยู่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 ยังอยู่อยู่ครับยังยังไม่ไปไหน โอเค โอ้ยลมมาอีกแล้ว ไม่เนี่ย อ่าไม่ก็แล้วเราก็ไหลตกลงมาตรงนี้เหมือนเดิม คือ ผมต้องมัดเอาไว้ ตรงนี้ มัดไว้ เฮ้ย ชึบ ไม่นะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ ผมต้องมัดมัดไว้ก่อน ตรงนี้ตรงนี้มัดตรงนี้มัดตรงนี้ โอเคไปต่อ ชึบ โอ้โห คือลมมาแบบนี้ผมจะไปยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยดึงตรงนี้ไว้ ตะเกียงตะเกียงไปแล้วตะเกียงตะเกียงไป เฮ้ยหนาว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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อึ๊บ อึ๊บอ๋อ โอเคไปต่อ ไปต่อ อี เราต้องไปต่อไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน no โอเค โอเครอบไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคตอนนี้ไม่ได้โอเคตอนนี้ตอนนี้มันมันไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว โอเค เฮ้ยนี่เราพยายามจะทำอะไรอยู่ พยายามจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะเกียง หนาว เฮ้ยเลาะเลาะเลาะโอ้โห มาตกลงมาตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ยมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว เกาะไว้ก่อน ลมมาไหม มาอีกไหมเนี่ย เฮ้ยลมไม่มาแล้วเฮ้ยมามา ไม่มาโอเค ไปต่อครับลมไม่มาแล้ว นี่ไงประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดแล้ว มันเปิดแล้วครับเราเข้าไปได้ เฮ้ยอย่าบอกนะมันจะปิดอ่ะ อุ้ย อืมปิดจริงๆด้วยอุ้ย มีคนกำลังอะไรอยู่อ่ะมีคนสี่คนนะครับ เหมือนกำลังยืนอะไรอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าบอกนะว่าผู้ชายเขาเสียชีวิตอ่ะ เฮ้ย คือเหมือนจะอยู่ในสุสานนะครับทุกคน โอเคเฮ้ยเฮ้ยจะลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วแต่เราแต่เราหนาวนะเราหนาวเอาต้องลงไปด้วยกับตะเกียงเออ โอเค อุ้ยหนาวเอาไปด้วยเออเอาไปด้วยเหมือนเดิม คือมันต้องเอาไปด้วยอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดเราไม่เอาไปด้วยนี่เราก็หนาวตายนะครับอ้า โอเคอ๋อมาอย่างงี้มาอย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยวหนาวหนาว หนาว หนาว อุ้ยเอาหนาวไม่มีไฟแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแย่แล้วอย่ารีบกระโดดไป เฮ้ยฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ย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 ขึ้นไปตรงนี้ อย่า ขึ้นไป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 เลยขึ้นไปเลย อ๋อเออหนาว อุ้ยหนาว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  เฮ้ยหนาวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมีแผ่นน้ำแข็งอยู่มีแผ่นน้ำแข็งอยู่เล็กๆเองโอ้ยทำไมมันเล็กจังเลย มันเล็กมากเลยแผ่นน้ำแข็งเออเฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบโอเค โอเคอ่า โอ้ my god หนาวหนาวหนาวไม่ไหวแล้วเนี่ย ตัวเราหนาวไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ยังไหวอยู่ไหมเนี่ย เหมือนจะยังไหวอยู่ครับ เฮ้ยแต่เราต้องไปต่อให้ได้ ต้องไปให้ถึงโอ้ยเดี๋ยวดิพึ่งดิ อย่าพึ่งเป็นไรนะ ต้องต้องต้องผ่านไปต้องผ่านไปด้วยกัน เราจะผ่านไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เราจะผ่านไปด้วยกันกับเจ้าได้อ๋อ เดี๋ยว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  ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะเจ้าได้ ยังไงเราก็ต้องไปถึง ฮึบ ขึ้นไปไอ้สิไหวไหมเนี่ยเออนายต้องไหวนายต้องขึ้นไป เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดี โอเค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  อุ้ยตัวเราสีขาวแล้วเนี่ย ขาวโอ้โห เฮ้ยไหวอยู่นะไม่เป็นไรหรอกไหวอยู่ ไหวนะ เนี่ยต้องไหวอยู่แล้วนะครับ ตัวเราไหวแน่เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเราแข็ง เราเริ่มกลายเป็นน้ำแข็ง อุ้ยโอ้โห ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปิวไปไหนอ่า โอเค คือตัวเรา โอ้ my god เหลือแต่หัว เหลือแต่หัวใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ขึ้นมาไหมเนี่ย ยังรอดไหมเนี่ย my god เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเก็บ มีคนมาเก็บ ใครเป็นคนมาเก็บ ใครเป็นคนมาเก็บกันนะ ใครกันนะ ที่เป็นคนมาเก็บ ผมปลดล็อกอะไรอะ ดี เอ็น อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันเมื่อกี้ โมแต่ โมแต่อะไรไม่รู้ <laughs> หุย เฮ้ย อะไรอะ ไปเดี๋ยวมีคนเก็บตัวเรามา แล้วใครก็ไม่รู้เก็บเรามา แล้วเราก็มาเกิดที่นี่ แบบงงๆ แต่ว่าก็ดีกว่าที่เมื่อกี้นะ <laughs> ดีกว่าที่เมื่อกี้นะ เพราะว่าที่เมื่อกี้นี่เป็นแบบหิมะนะครับ มายอด ดีกว่าหิมะละกัน โอเค เฮ้ยแล้วแสงนี่อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว นี่เราไม่ได้ใช้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 ทำไมผมนึกถึงฮัวเลย เกมฮัว นี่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  เฮ้ย เอาอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 มันเหมือนมันย้อนมาด่านแรกเลยนี่ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอะไรเนี่ย อุ้ย เย็ดเค เย็ดเค โอ้ เอามาตรงนี้ทำไม โอ้ ขึ้นมาแล้ว อุ้ย งงงงงง งงไปหมดแล้วตอนนี้งงไปหมดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นกับแสง เล่นกับแสง หุย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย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 ไปเรื่อยไปเรื่อยเฮ้ยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วเฮ้ย เฮ้ย ปกติมันจะเป็นเส้นด้ายสีแดงนะ เฮ้ยแต่ว่าเราคือแบบเหลือแต่หัวแล้วไง คือแบบตัวเราขาด นะครับตั้งแต่ตอนอยู่หิมะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ นี่คือเราอยู่แบบว่า ยังไงอ่ะจะเป็นโลกแห่งวิญญาณมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราเป็นแค่ด้าย อุ้ย เฮ้ย อีกา อีกาที่จะไม่ทำอะไรเราแล้วนะครับ เพราะว่าเราเป็นมิตรกับมันเป็นเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราผมเพิ่งสังเกตว่าเราถืออะไรอยู่ในมือ เราถือ หัวใจครับ เราถือหัวใจอยู่ในมือ หัวใจอีกข้างนะครับ หัวใจอีกข้างที่ขาดหายไป โอเค อะไรอะ จะมีใครมาหรือเปล่าเนี่ย อาจจะมี อาจจะมีคนมาหยิบเราไปอีก <laughs> ก็เป็นได้นะทุกคน อืม มองอะไรอะ โอเค มองหัวใจ นี่ อะไรอะ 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 โอ้โห โชว์ขึ้น ชูขึ้น แล้วก็ลอยขึ้นไป โอ้โห เกมหัวชัดๆ <laughs> ไอ้เกมหัวนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเกมหัวเลย เฮ้ย โอเค ผมได้อะไรอะเรเวอะไรไม่รู้มานะครับ โอเค นี่เรากลับมาที่บ้านแล้วนะครับ โอเค เหมือนเราจะ เราได้หัวใจนี่มา เอ้ย เวนเอ้ย เตะใส่หน้าต่างเลย โอ้โห ไม่กลัวกระจกแตกเลยยังไง เฮ้ย มีคนเปิดประตูมา เฮ้ย มีคนเปิดประตูมา เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กสาวคนหนึ่ง มาหยิบขนม แล้วก็เจอตัวเรา มียิ้ม มายิ้มเอ้ย อะไรอะ โอเค เออ เอาขนมไป <laughs> เฮ้ย เออ เราก็ขยับตัว นี่ ขยับตัวครับ แล้วก็ เอามาติดตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อย อืม เปิดอ่านครับ มาเปิดอ่านกัน โอ้โห นี่คือ โอเค ขอบคุณที่มาเล่นเกม Unravel ของเรานะครับ โอเค จบแล้วเนี่ยครับผม ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการย้อนคืนความทรงจำนะครับผม เออ ย้อนสู่ความทรงจำเก่าๆนะครับ ที่เคยมีนะครับ นะ ซึ่งคุณยายที่เราเห็น เอ่อ ณ ตอน ตอนเมื่อตอน part แรกนะครับ ใช่ คุณยายที่เราเห็นตอน part แรกเนี่ย น่าจะเป็นช่วงปัจจุบันนะครับ แต่ช่วงที่เราเห็นมาเมื่อกี้นี้ที่มีเด็กมาเนี่ย น่าจะเป็นนี่ครับ อย่างรูปตรงนี้ครับ นี่ไง อ่า เออ ใช่ ก็คือเราย้อนมาความ ความทรงจำนะครับ ย้อนมาสู่ความทรงจำเก่าๆของคุณยายคนนั้นนะครับ นะ ซึ่งคุณยายคนนั้นก็วิ่งมาแล้วก็เอาขนมไปนะครับ ซึ่งคุณยายคนนั้นก็เป็นเด็กที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ตอนจบเมื่อกี้ที่มาวิ่งมา เอ่อ ที่วิ่งมาเก็บขนมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาเอาขนม ใช่ แล้วก็เห็นเราแล้วก็ยิ้มนะครับ อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมากแล้วเนาะ ผมว่านะ เออ นอกจากการย้อนไปสู่ความทรงจำนะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรตรงไหนผิดไปหรืออ่างงๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ คือผมพยายามที่จะเอ่ออธิบายให้มันเข้าใจง่ายนะฮะ เออนะฮะ <laughs> อธิบายให้มันเข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเอ่องงหรือเปล่านะกับการเอ่อพูดของผมนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าพูดยังงงๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเออก็ก็ติกันได้นะครับนะไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมนะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเออต้องแก้อะไรตรงไหนนะครับนะอุ้ยเปิดเร็วๆได้ ความเร็วสูง โอ้เมื่อกี้ตัวอะไรนั่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเราใช่ไหมเมื่อกี้ตัวเราเมื่อกี้ที่ผมกดแบบว่ามันเปิดเร็วได้นะผมเลยกดเปิดเร็วโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะผมสำหรับซีรีส์เกม Unravel นะครับก็เป็นเกมเก่าแล้วนะผมนะตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก นะผมแต่ว่ามันก็ยังสนุกนะผมแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะผมแต่ว่าทุกคนจะต้องไปเล่นภาคที่สองนะผมเพราะว่าภาคที่สองจะมีทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันนะครับผมก็คือตัวของเรานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันในเกมต่อไปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ